สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกันในวันที่23สิงหาคม2 5 6 7วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็นะคะใครจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินส่วนนี้รับ1,000 0บาทหรือรับแค่5,000บาทเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงจากคุณอันวัฒน์จัดให้ค <Digital S 1> ่ะดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยก็คือคีแมนคนสำคัญระดับ v v i คุณทัศิน วันนี้เ่ยคุณทศินไปพูดในเวที Nation Dinner Talk นะครับเกี่ยวกับดิจิทัลเวอลเล็ตมันเป็นหนึ่งหนึ่งในหัวข้อที่คุณทศินพูดแล้ววันนี้คุณทศินพูดชัดเจนมากเรื่องของการแจกเงินว่ายังไงรู้ไหมคุณทศินบอกว่ามันมีงบงบหนึ่งที่ต้องใช้ในเดือนกันยายนก็คืออ่ได้งบมา1.2แสนล้านแล้วก็งบกลางมา20,000ล้านรวมแล้วงบตัวเนี้ย1แสน ส5 0 0 0ล้านบาทเนี่ยต้องใช้ในเดือนกันยายนก็เลยเอาเงินก้อนนี้คุณผู้ชมครับมาแจกเป็นเงินสดในโครงการดิจิ a l ลเ l ลต t นะครับให้กับกลุ่มเปราะบางซึ่งมี13.5ล้านคนและคนที่การอีก1ล้านคนเท่ากับว่ากันยายนนี้ดิจิ a อล a l ลต t ที่เป็นเงินสดอันนี้ผมก็ใจเองนะกันยายนนี้กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนซึ่งมีทั้งหมดประมาณ13.5ล้านคนและคนที่การซึ่งมีรายชื่อทุกอย่างแล้วและอีกประมาณ1ล้านคนรวมแล้ว14.5ล้านคนคุณจะได้เงินจากโครงการทดิจิตอลวอลเลตซึ่งอันนี้แจกเป็นเงินสดเลยทันที10,000บาทแต่หลายคนถามแล้วจะลงทะเบียนอะไรยังไงไหมคือตอนนี้รายละเอียดยังไม่ชัดเจนแต่คนที่เป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว แล้วก็คนที่ถือบัตรคนพิาการแล้วเนี่ยก็มีม<ค>รายชื่ออยู่แล้วมีรายชื่ออยู่แล้วรัฐบาลบอกมันไม่คุงยากอะไรถูกไหมเอาอีกกลุ่มหนึ่งคุณทศินบอกแล้วตุลาคมเนี่ยมันจะมีงบใหม่เข้ามาเป็นงบอีหกแปถูกไหมฮะคุณทศินก็พูดว่าตุลางบใหม่ไอคนที่ลงทะเบียนเอาไว้จะได้รับการคัดกรองเพื่อจะได้เงินดิจิตอลวอลเล็ มิฉะนั้นให้ผมติดความเองนะก็คือใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ตามระบบทางลายเดิมของโครงการดิจิ t a ลวอลเลทก็คืออะใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ผ่านแอปทางรัฐแล้วเนี่ยประมาณทั้งหมดเนี่ยสามสิบล้านคนก็จะต้องเข้าสู่ระบบของการคัดกรองคําถามคืออันนี้ยังไม่แน่ว่าจะได้เงินอะไรเพราะคุณทักษิณไม่ได้พูดชัดเจนพูดแค่ทิ้งท้ายจะเหีนว่า มันเป็นการไอ้ดิจิตอลวอลเลตเป็นการการะตุ้นเศรษฐกิจที่แน่นยาเงินสดไม่แน่นยาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าคนที่เข้าโครงการดิจิตอล w อลเ e t ในงบก็คือลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐทั่วไปเนี่ย จะได้เป็นเงินสดหรือได้เป็นดิจิตอ l บ a ลเล็แล้วใช้อะไรยังไงแต่ทาไลายก็จะเป็นทาไลายเดิมก็คือว่าตอนนี้ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนอยากให้สิทธิ์คุณก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐคนที่ไหนมีสมาร์ทโฟนไหนมีโทรศัพท์มือถือมันก็จะไปเข้าทางลายเดิมว่าอ่ะคุณก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกันเพื่อคุณจะต้องไปผ่านการคัดกรอง30ล้านคน ดิฉันั้นแล้ววันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าหนึ่งคณทั้สินบักรที่ิจิตอลแจกแน่นอนก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะฮะก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่าบัตรบริการแห่งรัฐคนพิการจะได้ก่อนเป็นเงินสดส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางลับแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นกลุ่มต่อไปแต่เงินสดือดิจิตอลไปว่ากันอีกทีหนึง่งมาแล้วชัดเจนที่สุดสําหรับดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยก็คือคีแมนคนสําคัญระดับ v v i p ก็ขอขอบคุณนะคะข้อมูลข่าวสารจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ใครเข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะวันนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ